สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบ้านประธานฮ่างนะทุกคน อยู่ที่อำเภอบ้านแพงนะครับ ก็มาถ่าย MV นะครับ สองเพลง ให้เพลงเดียว โอ้ สมองตอนนี้ยังเบลอๆอยู่ เมื่อคืนก็ได้นอนนิดหน่อยเพราะว่าลูกร้องไห้ทุกคนนะครับ ก็เลยอันนั้นเบลอๆนิดนึงนะครับผม แต่ก็เขานัดมื้อเพิ่นแล้วไหม ก็เลยต้องมาตามนัด นี่เป็นกำลังถ่าย เป็นกำลังถ่ายอะไรอยู่
ตีหัวนม
ได้แต่มั้ง
เดี๋ยวเขาเจ้าสิถ่ายต่ออยู่นะ
ช่วงนี้นะเขาถ่ายต่อ ไป ไป โก้ โก้ เออ ค่อยมาเอา ไป
เอาอันนั้นดิ
ฮะ เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ ใจเย็น ใจเย็น ไป เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ ไม่ได้ ไป มาแล้วเนี่ย อึ๊บ โอ้ มองเป็นงามเลยไหม เนาะ เป็นในกระท่อมแบบนั่งเล่นยามแลงเนาะ สมองเขายังเบลอๆอยู่ตอนนี้
ของทุกคนนะครับ เป็นต้นแบบของชีวิตของทุกคน
ครับ จัดไปครับ รถใหญ่
อันนี้ก็
แสดงว่ามีมุกตลอดเลยนะครับ
เจอประธานฮ่างแบบ โตจริงๆนะ แต่ว่าที่โตเป็นๆกับบ่ได้เนาะ
เป็นนะครับ
เออ ต้องโตจริงๆเลย
ยาเสพตงเสพติดอย่าไปยุ่งครับ ไม่ดี เนาะไอ้พิวเนาะ
สูบมา
อ๋อ สูบมาเลยวะ
บ่
โอ้ย
แต่ว่าบ่ได้ติดบ่ครับ จ่าย
จ่ายสด จ่ายสด
อันนี้อะไรบ่ดิ แจ่วกับอะไรอ่ะ
แจ่วหมากส้มมั้งครับนี่ มันบ่
มาบ้านแพงก็มาแวะบ้านประธานฮ่างได้นะครับ
มันแจ่วหมากส้ม แม่นบ่ครับ
อันนี้แจ่วอะไรอ่ะ
บ้านพี่น้องนะครับ ไปบ่อย
มะขาม
เห็นวัยรุ่นแถวบ้านมาถ่ายมาแบบอันนี้ในเด้อ แต่เจ้าไป
ขอบคุณวัยรุ่นแถวธาตุพนมนะครับ
เพราะว่าแถวธาตุพนมเราติดตามอันประธานอยู่นะครับ
ครับ แถวธาตุพนมติดตามผมหลายครับ เมื่อวานนี้ตามมาห้องน้ำผมชอบตามครับ
ตามติดเลย
ตามติดเลย FC ครับ
โอเคครับ นี่ก็ถ่ายให้ FC ดูนะครับ FC ธาตุพนมเดี๋ยว
โอ้
ผมสิลงให้เบิ่งนะครับ
สวงอะไรมาไอ้
นี่มา เยี่ยมบ้านประธาน
ผมละค้นตู้ลำโพงมาจบดีไหม
เออเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีแล้วพวกเนี้ยของกินน่ะ
ครับมาครอบครัวผมกับมารยาทดีครับเพิ่นมากกับค่อยกินกับเกรงใจเพิ่นก็นั่งนิ่งอยู่ครับเพิ่นที่เป็นคนที่มีมารยาทบ่ค่อยกินข้าวกินของคน
แน่นอน อ๋อบ่ค่อยกินวันนี้ครับ อันนี้ไอ้เชียงเที่ยวเลยครับบ่ค่อยกินได้
ยังอ่ะ
มันเพิ่นบอก
นี่นะ ฝากติดตามไอ้เชียงเที่ยวเลยนะครับ
โอ้นี่ เอก MV ตกใจเบิดเลย ได้นะเพิ่นเขาเท่าไหร่
ประธานกับ
แถวนี้ครับ
ฝากติดตามช่องเบอร์
เอาบ่
บอกได้เลยเนี่ย
น้ำกดไลค์กดแชร์
เอานะ
เพิ่นเอาเท่าไหร่
น้องกัน
เอาคุยราคาเนี่ย
บ้านเราให้เกียรติยูทูบเบอร์นะเพิ่นเนาะ
อันนี้ผมก็ติดตามอยู่แล้วนี่นะ
ครับผมไอ้ฟิวก็จะไปติดตามเราไม่ได้ดอกเพราะว่าเรา
ขามเล่า
ข้ามลาวก็ต้องตามไปฮอดหุ่น
อ๋อ
คนละติดตาม
สบายดีพี่น้อง
ก็คนละติดตาม
ติดตาม
แฮ่
กดกระดิ่งกดกระดิ่ง
เออโอ้กดกระดิ่งว่ะ
ครับ
ว่าเราบ่ค่อยกินแล้วอันไอ้เชียงเที่ยวเนี่ยครับ
บอลไอ้ มะขามไอ้
เราบ่ค่อยกินนะครับ
มะขามที่เห็นมองกัน
ช่วงนี้เราลดหุ่นอยู่ครับ
โอ้
ในต้นอยู่หลังส้วมมาบ่
เหตุผลที่คนไทยไม่กินผักมันบอก
เออบ้านนี้กินเบียร์บ้าน
ครับผม
พักได้ครับ
ตอนนี้ก็กำลัง
อันนี้แน่มันบอก
เติมพลังครับพี่น้องนะครับ
เออว่าไป
พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับผม
ได้การมันบอก
โอ้โหต้องแบบ ขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณ
ครับน้องเบียร์
ไอ้เครื่องเที่ยวขอบคุณประธานห่างมากๆครับที่แบบ
ทีมงานของเพิ่นมีแต่
แบบยอมมาแสดง MV ให้ครับพี่น้องก็
วัยรุ่น
บ่ซอยน้องไส้ซอยผู้ใดเนาะ
โอ้โหแบบ
ต้องซอยกันล่ะพี่น้อง
เบียร์แบบ คุยนำตั้งแต่มื้อแรกแบบว่าอ้าย แสดง MV ให้แหน่ครับเพิ่นบอกว่า อ้ายค่าตัวเท่าไหร่ครับ
บ่แม่น
บ่คิดค่าตัวไหมครับเพิ่นแบบซอยน้อง
เดี๋ยวบาเบีย
ซอยน้องไส้
บ่แม่นเจ้าบอกเพิ่นว่านางเอกนมใหญ่ๆบ่เพิ่นเจ้าบอก
โอ้โห
นี่ละจังมาอย่างนางเอกร่มยังไงเนี่ย
เออ
ตอนนี้ยังหาอะไรเลย
ตอนนี้นางเอกผิดพลาดแล้วตอนนี้นางเอกก็เทงานเจ้าแล้วนี่
พูดเดี๋ยวไปนะครับ
เออเทียได้มาเนี่ย
ขนาด จะมอนหา10 คิวอะเนี่ยเฮ็ดงานอะไรมา
เออยังบ่มาหาที่คิวเทงานนั่นน่ะ
นะก็ต้องขอบคุณ
พี่บัสนั่งนี่ตามมานี่
นะครับประธานห้างแล้วก็พี่เซียงเพียวมากๆนะครับที่ให้โอกาสนะครับผม
ตอนแรกเราบอก
แต่ว่ายามกวินคุยรู้เรื่อง ตกแรงมานี่บ่คุยนำ
เลย
ครับ
อายมันว่าราคามาก่อนเลยเหรอ
แต่เราเดินได้ดีไหมล่ะ เราเดินดีไหมล่ะ
มันไม่ดี
ครับผมต้องถาม
แต่ว่าอันนี้ที่เห็นพ่อนี่คือมาแก้เนี่ยไอ้โบยมันแก้ค่อยเสริมมานะ
นะครับ
ที่จริงมันซ่อนสายไฟเด้
นี่นะครับก็มีพี่เซียงเพียวนะครับเปิดโอกาสให้บ่าวเบียร์เลยนะครับผม
บ่
ขอบคุณ
เต็มที่พี่น้องครับซอยงานน้องไส้
ขอบคุณ ขอบคุณอ้ายหลายๆเลย
หายงาน
อ้ายคิด
ลุย
ยังไงคือซอยน้องครับอ้าย
แห้งนะครับแห้งได้ไหนผู้อื่นเหมือนบซอยฟรีเด้
ขนาดหูจักกันแบบ ผมยังไม่เคยนั่งกินแบบกับอ้ายเลยเด้เนาะยังไม่เคยเลย เคยเห็นกันแบบแค่ผ่านๆนะครับแค่ไปงานอะไรก็เห็นกันผ่านๆแต่กับเป็นเพื่อนกันใน Facebook นะครับ
ในเมื่ อไหร่ที่เรามีโอกาสเราก็ต้องให้โอกาสกับคนที่เขายังไม่มีโอกาส
โอ้โห สุดยอดมาก
เฮาสิมาเฮ็ดแบบอิหยังเงิน ถามว่าเงินมันก็สำคัญอยู่นะพี่น้อง แต่ว่าผมว่ามันมิตรภาพมันสำคัญกว่าเงินไหม
ครับ
ใจแลกใจเลย
ครับ
พี่ท่านไปเกี่ยวข้าวผมสองทง 2 ปี ผมบ่ให้เขาจักสอบ
ครับ
ให้ก็มาแต่พุ่น
ใจแลกใจ
ใจแลกใจ
โอ้โห
ใจแลกใจไม่ได้อะไรเลย
แต่ว่าอ้ายมีหยังให้เบียร์ซอยเนี่ยบอกได้เลยครับ เต็มที่ครับ เต็มที่เลย
สูตรไก่เด้อ สูตรไก่เด้อ
ได้ครับอ้าย เต็มที่
ผมเอาบีไปขายเองมากกว่า
ได้ครับ เต็มที่เลย ขายดีแน่นอนครับ รวย
แต่ว่ามองเห็นเนี่ย อันอยู่อันไอ้ตลาดอำเภอบ้านแพงเนี่ย ยังบ่มีไก่ทอด
ยังบ่มีเลยครับ ผมไปเบิ่งมาแล้ว
เปิดได้เนาะ โอ้โห ไก่ทอดไปไหน
มื้อละ 100 โลนี่นะ ฉายามื้อละ 100 โลครับนี่ไก่ทอดเราเนี่ย
แม่น
ขายได้เนาะ เอาไปทิ้ง มันเน่าแล้วขายพวก
เอา
โอ้ อยู่กันต่อครับ พรุ่งนี้ครับ คืนเบิ่งก่อนให้งานต่อครับ
นะ ต้องฝากด้วยนะครับ MV เพลงใหม่ เพลงอะไรนะครับ
ปาดมาใหญ่คักแท้
นี่ อันนี้แต่งไอ้ อันนี้แต่ง ผมให้ผมร้อง
เมื่อไหร่มั่นครับ แต่งแล้ว
คนละแต่ง
เออ มันเกินมันแล้ว
ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองด้วยนะครับ ที่ช่วยนะครับผมนะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพลงใหม่นะครับนะฮะ ไม่ใหญ่คักแท้นะครับ ช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ ก็ฝากค่ายเพลงใหม่เนาะอ้ายเนาะ อันนี้ชื่อเพลงอะยังบ่มีค่ายเลย ยังบ่มีชื่อค่ายเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาต้องฝากเพลงใหม่ประธานก่อน เอาเสียงอัน
โอ้ย ทะแมนะครับผม เร็วๆ นี้นะครับผม เร็วๆ นี้ประมาณ เราจะปล่อยประมาณ 7 ปีข้างหน้านะครับ จะปล่อย
โอ้โห ว่าไป
ต้อง
โปรโมท
ต้องโปรโมท
ว่าไป เออ ว่าไปเนี่ย คือว่าไอ้นั่นเนี่ย
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เบียร์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ เราจะถ่าย MV เพลงกันนะครับผม สวัสดีครับ